สวัสดีสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ตามที่ฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงต่อฝ่ายไทยเมื่อเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา ส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บจำนวน 2 นาย ซึ่งปัจจุบันกำลังพลทั้ง2นายได้ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสุรินทร์และโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้แพทย์อยู่ระหว่างให้การดูแลอย่างใกล้ชิด จากการตรวจสอบบาดแผลขั้นต้นคาดว่าอาจถูกยิงโดยปืนซุ่มยิง มีเจตนาเอาชีวิต และต่อมาเมื่อเวลา 20 นาฬิกา ฝ่ายกัมพูชาได้ใช้อาวุธปืนเล็กยิงต่อกำลังของกองพันทหารราบที่ 13 ในพื้นที่ภูผาเหล็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายเราปลอดภัย นอกจากนั้นยังตรวจพบการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง RM70 ของฝ่ายกัมพูชา เข้ามาในพื้นที่อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร รวมทั้งตรวจพบการอพยพประชาชนกัมพูชาออกจากแนวชายแดน กองทัพภาคที่ 2 จะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพิ่มระดับการเฝ้าระวัง และดำเนินการทุกมาตรการเพื่อปกป้องความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลัง ขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานทางการเป็นหลัก และขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2 จะยังคงปฏิบัติภารกิจในการดูแลชายแดนด้วยความรอบคอบ เข้มแข็ง และมุ่งมั่นรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญ ขอบพระคุณครับ